ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย โรคร้ายครับเป็นเครื่องเตือนใจชีวิตแต่ละคนหรือเปล่า เราคิดว่าโรคร้ายเกิดจากสาเหตุนั้นสาเหตุนี้ แท้ที่จริงครับโรคร้ายเกิดจากกิเลส นี่คือคำของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีกิเลสก็ไม่มีการทำอกุศลกรรม และเมื่อมีการทำอกุศลกรรมแล้ว ความเจ็บป่วย ก็ป่วยกายเป็นทุกขเวทนา เพราะอกุศลกรรมให้ผล นี่คือโรคร้ายเกิดขึ้นเพราะกิเลสเป็นปัจจัย พระพุทธเจ้าครับทรงแสดงความจริงของโรคสูตรครับว่า โรคมีสองอย่างคือโรคกาย โรคใจ บางคนก็ปฏิญาณครับว่าไม่เป็นโรคกาย 10 ปี 20 ปี 30 ปี 40 ปีบ้าง แต่ผู้ที่ไม่เป็นโรคใจ แม้เพียงครู่เดียว คือโรคของกิเลส โรคโลภะ โรคโทสะ โรคโมหะ โรคความไม่รู้ หาได้ยากในโลก เว้นพระอรหันต์หรือพระขีณาสพ แสดงถึงความจริงว่า สัตว์โลกป่วยด้วยกิเลสทุกๆวัน ทุกๆขณะโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าครับ พระองค์ทรงเห็นทุกข์ของโรคร้ายคือโรคกายและก็โรคใจด้วย จึงอบรมปัญญาละกิเลสจนหมดสิ้น นี่คือประโยชน์เมื่อเห็นใครป่วยเป็นโรคร้ายใช่ไหมครับ ผู้ที่มีปัญญาคือเห็นโทษของกิเลส โรคความไม่รู้ซึ่งเป็นโรคที่น่ากลัวที่สุด ที่ไม่รู้ความจริงในธรรมะในขณะนี้ จึงเดือดร้อนเป็นทุกข์มากมาย แล้วก็ทำบาปทำกรรม เป็นเหตุให้เกิดโรคร้าย ผู้ที่มีความเข้าใจถูกครับ จึงให้กำลังใจผู้อื่นด้วยอะไรครับ ด้วยการแสดงธรรม กำลังใจตามพระพุทธศาสนาก็คือปัญญาความเข้าใจถูก บุคคลพึงรู้ว่าบุคคลนั้นมีกำลังใจ เมื่อคราวมีอันตราย นี่คือพระองค์ทรงแสดงว่ากำลังใจที่แท้จริงคือ ปัญญาความเข้าใจถูก แล้วจะมีกำลังใจ ให้กำลังใจกันได้ยังไง เริ่มจากตัวเองครับ ศึกษาธรรมะเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้า นี่คือเหตุที่จะละโรคร้ายที่แท้จริงคือโรคกิเลส เมื่อไม่มีกิเลสก็ไม่มีการเกิด เมื่อไม่มีการเกิดก็ไม่ต้องป่วยเป็นโรคร้ายประการต่างๆ ซึ่งเป็นโรคกาย เพราะฉะนั้นครับ คนที่ป่วยในยุคปัจจุบัน ก็เป็นเครื่องเตือนใจที่จะศึกษาธรรมะอบรมปัญญาต่อไป นี่คือประโยชน์ที่เราจะเข้าใจถูก และโรคร้ายที่แท้จริงคือ โรคความไม่รู้ ไม่รู้ในขณะนี้ว่าเป็นธรรมะ ยึดถือว่ามีตัวเรามีสัตว์บุคคล พอตัวเราป่วยเดือดร้อนไหมครับ ทุกข์คนอื่นคนที่เรารักป่วยก็เดือดร้อน หรือทุกข์ประจำวัน ทุกกายทุกใจ ก็เพราะมีกิเลสเป็นปัจจัย เพราะโรคของความไม่รู้ ไม่รู้ว่ามีธรรมะในขณะนี้ เพราะฉะนั้นเริ่มครับ เริ่มศึกษาธรรมะ ให้เข้าใจความจริงว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา เป็นอนัตตา นั่นคือหนทางที่ละทุกข์ พ้นโรคร้าย โรคกาย แล้วก็โรคใจที่แท้จริงได้นั่นเองครับ และความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เราไม่มีโรคกายใช่ไหมครับ ก็เลยคิดว่านั่นเป็นลาภอันประเสริฐ โรคที่แท้จริงซึ่งเป็นลาภอันประเสริฐที่ไม่ควรมีก็คือโรคกิเลส ถ้าไม่มีกิเลสก็ไม่ต้องทุกข์ใจ ทุกข์กายมีก็ไม่ต้องเดือดร้อน พระพุทธเจ้าประชวรพระองค์ไม่ทรงทุกข์ใจ เพราะไม่มีกิเลส นี่คือลาภที่แท้จริง ลาภคือปัญญาความเข้าใจถูก ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง ได้มาแล้วก็นำมาซึ่งทุกข์ ปัญญาความเข้าใจถูกนั่นแหละครับ ซึ่งเป็นลาภอันประเสริฐ เมื่อไม่มีโรคกิเลส ไม่มีได้ยังไงครับ ด้วยการศึกษาธรรมะอบรมปัญญา เข้าใจความจริงของธรรมะนั่นเอง นี่คือประโยชน์ของการรู้ว่าคนอื่นป่วยหนัก เป็นโรคร้าย ให้กำลังใจด้วยการแนะนำให้ศึกษาธรรมะ อบรมปัญญา ละกิเลสนั่นเองครับ ก็ขออนุโมทนาในกุศลทุกท่านครับ